นี่เป็นคลิปวิดีโอที่มิสเตอร์หลิวจือฮัว นักธุรกิจชาวจีนวัย 37 ปี รีวิวการซื้อห้องพักราคากว่า 7 ล้านบาทในคอนโดมิเนียมหรูใจกลางกรุงเทพ พร้อมโชว์ทะเบียนบ้านและโฉนดในชื่อของตัวเองที่เพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆ
这是什么呀？这是我房契，钥匙。这个呢？哦，这是我户口本，对吧？
ก่อนหน้านี้ประเทศไทยมีกฎหมายอนุญาตให้ชาวต่างชาติสามารถซื้อที่พักตามคอนโดมิเนียมในสัดส่วน 49% ของพื้นที่อย่างเช่นกรณีของมิสเตอร์หลิว แต่ทันทีที่คณะรัฐมนตรีมีมติเตรียมเปิดทางให้ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้สูง ซื้อทั้งบ้านและคอนโดมิเนียมในประเทศไทยได้ง่ายยิ่งขึ้น สังคมส่วนหนึ่งก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่อาจกลายเป็นนโยบายเอื้อประโยชน์ให้กับนักธุรกิจทุนหนาจากต่างชาติ เข้ามากว้านซื้อบ้านและห้องพัก เพื่อกลับมาปล่อยให้คนไทยเช่าทำกำไร
这个我很理解，如果我是泰国人的话，我也会很担心的。但是我个人认为泰国人完全可。
เขาบอกว่าถ้าเขาเป็นคนไทยอะค่ะถามว่าเขากลัวไหมเขาก็กลัวนะมันไม่แปลกที่เราจะกลัวแต่ว่าเขาอยากจะบอกว่าแบบอาจจะไม่ต้องกังวลมากก็ได้เพราะว่าในการซื้อที่ซื้ออสังหามันไม่ได้โอเคฉันชอบถูกใจซื้อมันไม่ได้จบอยู่แค่นั้น
ฟังมุมมองอีกด้านจากชาวต่างชาติ มิสเตอร์หลิวบอกกับเราว่าก่อนหน้านี้เขาลงทุนซื้อห้องชุดในคอนโดมิเนียมทั้งที่ประเทศเวียดนามและมาเลเซีย จนตัดสินใจซื้อในประเทศไทยช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพราะมองว่าราคาน่าจะถูกลงมาก แต่เมื่อซื้อจริงก็เห็นปัญหาและความยุ่งยากที่ชาวต่างชาติอย่างเขาต้องเจอ ตั้งแต่ด่านแรกคือเอกสาร ขั้นตอนการซื้อขาย และการโอนเงินที่กำหนดให้ต้องมาจากต่างประเทศ นอกจากนั้นยังมีปัญหานายหน้าที่มักจะเข้ามาเป็นตัวกลางเมื่อมีการซื้อขายระหว่างต่างชาติ อย่างห้องพักของเขาถูกบวกราคาเพิ่มอีกกว่า 500,000 บาท สุดท้ายราคาที่ได้ไม่ต่างจากในช่วงปกติมากนัก เขามองว่าในสถานการณ์ที่ทั่วโลกต่างเจอปัญหาเศรษฐกิจย่ำแย่จากการแพร่ระบาด นโยบายนี้ก็ไม่น่าจะทำให้เกิดการกว้านซื้อที่พักในประเทศไทยคึกคักอย่างที่หลายคนคิด
别墅的升值空间并不大，因为我们外国人买了以后。
และในฐานะนักธุรกิจอะค่ะด้วยการที่เราลงทุนอสังหาเราก็ต้องมีการคิดว่าถ้าเราปล่อยออกไปเราจะได้เท่าไหร่แต่เขารู้สึกว่ากำไรในการขายต่อเนี่ยสำหรับเขาเขารู้สึกว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้น
อีกปัญหาที่มิสเตอร์หลิวสะท้อนในฐานะนักธุรกิจ คือความเสี่ยงที่รัฐบาลอาจเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนโยบายในอนาคตทำให้หลายคนไม่กล้าลงทุนในปริมาณมาก และเมื่อเทียบกับอีกหลายประเทศ อสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยก็ยังทำกำไรได้น้อยกว่า โดยเฉพาะที่พักอาศัยราคาสูง นอกจากนั้นจากประสบการณ์ส่วนตัว สิ่งที่ชาวจีน ซึ่งเป็นกลุ่มที่หลายคนกังวล ว่าจะเข้ามากว้านซื้อหรือเป็นเจ้าของที่พักอาศัยในประเทศไทยต้องเจอ คือเรื่องของทัศนคติจากคนไทย ที่บางส่วนยังมองพวกเขาในแง่ลบ
同时，泰国的这种物业配套设施，我个人认为还不是很完善。
ในความที่เขามองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าการซื้ออสังหาในต่างประเทศในฐานะที่เขาเป็นคนจีนนะคะ ซื้ออสังหาที่ต่างประเทศมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นด้วยการที่ปัญหาก็คือในเรื่องของเงินที่จะออกมาเพราะว่ามันไม่ใช่จำนวนน้อยๆเงินมันจำนวนมากแล้ว ก็ในเรื่องของการดูแลการ take care ของทางพนักงาน
ความเห็นของมิสเตอร์หลิวเป็นเพียงหนึ่งในมุมมองของชาวต่างชาติที่ตัดสินใจลงทุนซื้อที่พักอาศัยในประเทศไทยในช่วงที่สังคมกำลังจับตามองขณะที่ข้อมูลจากสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยเชื่อว่านโยบายดึงต่างชาติมาซื้อที่อยู่อาศัยในประเทศจะช่วยกระตุ้นทั้งธุรกิจที่อยู่อาศัยและธุรกิจที่เกี่ยวข้องและปัจจุบันก็มีถึง 195 ประเทศทั่วโลกที่อนุญาตให้ชาวต่างชาติถือครองที่ดินลักษณะนี้แล้วแต่จุดสำคัญคือรัฐบาลต้องมีเงื่อนไขและข้อกำหนดที่ชัดเจนเช่นการจัดโซนนิ่งหรือห้ามซื้อที่ดินเพื่อการเกษตรเพื่อให้นโยบายนี้ไม่กระทบต่อคนไทยด้วย